อ๋อเปิดมาคำถามนี้เลย จบไปแล้วครับ จบไปแล้ว
เออแต่ไปเราหวานไม่จบอ่ะเออ
แล้ววันเสาร์งานวันเสาร์งานอะไร
วันเสาร์คือ
ฉลองใหญ่
วันวันเสาร์คือสคริปต์สคริปต์
อ๋อ
เออ
แดงหรือเปล่า
ใช้สคริปต์หรอเขาบอกว่ามีแค่หอมนะ
สคริปต์ อ่ะเหรอเหรอ
เออ
แล้วก็ก็นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงเราก็เป็นโชว์ที่แบบเออเขาเรียกว่าไม่ไม่ได้มีอะไรผาดโผนไม่ได้มีอะไรโชว์เขาเราก็โชว์ความรัก
เออ เออ
ส่งทอดความรัก
แต่เราก็ดูดื่มไปเลยนะ
เออเออ
ดูดื่มไปเลยจริงๆเลยนะ
นั่นแหละครับก็ตามนั้นตามนั้นก็
เล่นจริง
อารมณ์มันพาไปไหมครับพี่หมากตอนนั้น
ผมว่าตอนนั้นจริงๆต้องต้องก็ตั้งใจไว้แหละ เพราะว่าด้วยเนื้อเพลงด้วยเนื้อหาแล้วก็ช่วงที่เราได้ซ้อมมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้มีเต้นอย่างที่บอกไปนะฮะเราก็อ่าเอาเอาตรงนี้แล้วกัน
อ่า
อันนี้คือจุดขายเหรอจุดขายคู่เรา
ได้บอกคิม
จุดขาย
จุด
เห็นเห็น
จุดขายคู่เราคือความหวาน
แล้วได้ได้บอกได้บอกคิมไหมว่าจะมีเปลี่ยนแผนล่วงหน้าบอกล่วงหน้าไหมเออ
คุยกันก่อนอะไรอย่างงี้
ก็เซอร์ไพรส์ตรงนั้น
หรือม
แต่ว่าก็ก็ก็รู้รู้อยู่แล้วว่าจะหอมนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่
ใช่ใช่
าแต่
า
แต่เรา
แค่เปลี่ยนเป็นจูบ
ฮะ
อ่า
<laughs> ก็ก็ก็หวังว่าจะชอบโชว์ครับอ่าโอเคโอเค
อ่า
คิมตกใจไหมอยู่แบบ
ไม่ตกใจเขาก็
สักขีพยานเยอะ
ไม่
เขา
ชินอยู่ชิน
นะ
พร้อมรับตลอดอยู่แล้วใช่ใช่
อยู่แล้ว
เออ
เอ้ยชินชิน
เพราะว่าคู่เราจุ๊บกันบ่อย
อ่า
<laughs> ตามนั้นฮะตามนั้น
แล้วตัวคิมเองล่ะ
อาจริงรู้สึก
อันนั้น อันคือเตรียมก่อนจูบ ไม่ใช่สิ เตรียมก่อนจูบใช่ไหม
ไม่จริงๆทุกทุกโชว์เราเราก็คุยกันอยู่แล้วว่าจะประมาณไหนอยู่แล้ว แล้วก็เราก็คุยกันข้างหลังอยู่แล้วแหละครับอืม
เออ
รู้สึกไงบ้างคนกับแคปภาพสุดฤทธิ์
คนหวีดแบบว่าพูดถึงเยอะมาก
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับไม่ไม่ไม่รู้สึกยังไงก็ก็ตามนั้นจริงๆมันก็โชว์ก็คือโชว์แล้วก็ใน
เออ
part ของเราก็น่าจะเป็นโชว์ที่เขาตั้งใจว่าอยากจะส่ง อยากจะบอกว่าเออส่งต่อความรักอะรัก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แสดงให้เขาเห็นว่าความรักเป็นยังไงอะไรอย่าง
อ่าฮะ
แต่มันก็มีทั้งคนแซวคนที่แบบว่าคิดมาก
งี้ เหรอ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ต่างคนต่างความคิดนะครับผมผมก็เปิดเรา
เออ
open world อยู่แล้วนะครับผม
แต่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
ถูกต้องไหม
เออ ถูกต้อง
ดีแล้วทำดี
ไม่รู้คำตอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ทำทำดี
เออ
ทำถึง
นะฮะ นะฮะ
ทำถึงครับพี่
แต่เราทำถึง
แล้วแต่เลยตอบตอบกันเองตอบกันเองตอบกันเอง
เออจริงๆชีวิตจริงหวานกว่านี้ไหมคะ
โอ้
จูบเยอะกว่านี้ไหมคะ
จูบทุกวันไหม
ก็ทุกวัน
เอา
เออช่วงเวลาไหน
ไอ้แบบทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ช่วงเวลาไหนตื่นนอนตื่น นอนวะตื่นนอน
Morning Kiss
หลังอาหารเหรอ
ก่อนนอน
ตลอดตลอดตลอดก็ไม่รู้เออแล้วแต่
โมเมนต์มันพาไป
moment เลยครับใช่
เรียกว่าว่างปุ๊บจูบปั๊บอย่างนี้เหรอ
ได้เหรอ
นั่นแหละเป็นการมันก็เป็นการแสดงความที่เรา
แต่ความหวาน
รักของเรา
แคร์เขาเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
จูบเก่งใช่ไหมคะจูบเก่ง
จุดขาย
จุดขาย
จุดค่ะ
อ่ะเรื่องชูที่หลายคนโฟกัสตอนนี้
อ๋อ ยังไม่ท้องยังไม่ท้องยังไม่ท้องใช่ครับก็เราเอ่อตั้งใจตั้งใจจะมีน้อง
เออคนก็เลยเข้าใจว่าน้องท้องแล้ว
อ่า
เราก็เตรียมความพร้อมอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมที่เห็นว่าไม่ได้ลงเตะบอลผมเองก็มีการบาดเจ็บที่เท้านะครับผมแล้ว
อืม
แล้วก็น้องเนี่ยก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อฉีดฮอร์โมน
อ่า
กระตุ้นเอ่อไข่อยู่อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาขนาดนั้นนะครับผมก็ ก็เป็นแบบนั้นไปใช่
แต่ว่าที่ที่น้องท้องป่องเพราะว่าเป็นฮอร์โมนเป็นเพราะฉีดฮอร์โมน
ใช่เป็นเพราะฉีดฮอร์โมนแล้วก็ตอนนี้ไข่เป็นฟาร์มอยู่ในท้อง
แล้ว
<laughs>
อารอารมณ์มันส
ไข่เยอะมาก
น้อง
อารมณ์มันสวิงไหม
ไม่เลย แม่มังกรเขาเขาดูแลตัวเองดีมากแล้วก็มีวินัยมากแล้วก็เอ่อรักษาดูแลแบบดีดีมากๆครับ
แม่มังกร
เห็นว่าเราไปช่วยจิ้มด้วย
เราช่วยจิ้มด้วยตอนแรกคือแบบเราเห็นเขาตอนจิ้มแล้วแบบ
มันเจ็บ
เราแทบน้ำตาไหลเลยเขานั่งทำอยู่คนเดียวแล้วก็มาจิ้มอะไรอย่าง
อ่าอ่า
แล้วเรากล้า
เงี้ยเราแบบโห
แล้วเราไปช่วยยังไง
เรากล้าไปแบบจิ้ม
ไม่กล้าตอนแรกมันคือมือสั่นเลยครับแต่ว่าเอ่อ ครั้งหนึ่งเราก็เราก็ต้องมีส่วนร่วมแหละนึกออกไหมเราก็
เป็นไงบ้างตอนจิ้มครั้งแรก
โหมือสั่นกลัวเจ็บเออกลัวเจ็บจริงๆครับก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้เห็นกันผมก็อัดวิดีโอไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
บอกเจ็บ อยากเจ็บแทน ตอนตอนนี้จิ้มจิ้มไปเยอะหมายถึงแค่ไหนกี่เข็มจำได้ไหม
อ๋อ
กี่เข็มตอนนี้ประมาณหก ใช่ประมาณหกหก
ต่ออาทิตย์ต่อเดือน
จริงๆคือฉีดทุกวัน
อ๋อ
ได้หกเข็มเออใช่หกเข็มใช่
แต่คิมบอกว่าสนุกนะ
อ่ะ
อืม
จริงน้องบอกว่าสนุกดี
นางไม่นางไม่เจ็บเลยเหรอ
นั่งนับเพลิน
เขา แปลกดีเหมือนกันครับไม่เจ็บไม่เจ็บ
นางบอกว่าเป็นทีมเวิร์กที่สนุกดี
หรอ
ใช่แปลกดีแต่ผมว่าบ้าคนเราเอาเข็มมาจิ้มตัวเองก็น่าจะต้องเจ็บ
นางบอกว่าเพลินเหรอ
ไม่เพราะเห็นคนอื่น
อยู่แหละแต่เขาคง
นาง
ทำแล้วเขา
อดทน
นางนางบอกว่าเหมือนพี่หมากช่วย
ร้องไห้น้ำตา
เขาอดทน
ด้วยมันเป็นทีมเวิร์กที่สนุกดีนะ
เออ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 อะไรอย่างนั้นใช่
เออจ้า
ผมก็แบบเป็นคนผสมยาให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่
เป็น
ก็อยู่
า
กิจกรรมคู่รักใหม่
ในทุกขั้นตอนใช่
นะ
กิจกรรมคู่รักแบบใหม่
ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละ <laughs> เป็นกิจกรรมจริงๆ
เออเออมัน
ว่ามันแบบเออต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จริงตั้งเป้าจะมา
แต่จริง
ว่า
จะจะให้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ต่อไปในอนาคต
เราตั้งเป้าแล้วเรา plan ไว้อยู่แล้วอย่างที่บอกไปในในในปีอีกสองปีอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมความตั้งใจไว้ครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่เราทำก็คือเรา
เออ
เราพร้อมแล้วก็เราไปตรวจมาว่าเราสมบูรณ์มากๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เก็บไว้ก่อนเลย ดีกว่า
อ่า
แต่แต่ว่า
อีกสองปีไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ไอ้จริงพอมีข่าวออกมาเลยเขาบอกว่าเอาตกลงพึ่งการแพทย์เราหมากยังไงคะ
ไหลน้ำยาหรือเปล่า
ไม่ฟิตปังหรือเปล่าหรือ
นี่
โอ้
ยังไง
ธรรมชาตินี่ธรรมช
ย
โอ้โห
เอ
าติ
อ
ไม่อยากคุย
ไหนพูดคำหมอสิ
ไม่อยาก
อ่ะ
หมอบอกว่าไงนะ
อ่ะให้โอกาสคุย
คุยเถอะ
หมอบอกผมไม่มีปัญหาเลยอะพูดงี้อะ
อ่า
เออ
อะ
เรียกว่าฟิตปัง
ฟิตมาก
เออ
ว่ายเร็วมาก
อ๋อ ว่ายว่ายเร็วมาก
ว่ายเร็วมาก
ทวนกระแสน้ำเลยเหรอ
ทวนกระแสน้ำเป็นปลาแซลมอน
เออ เร็วมากแข็งแรงมากครับ
เออ
แต่พี่แอนก็บอกว่าคู่เราเป็นคู่ที่แบบเหมือนแบบตกจูบมันน่าจะแบบมีลูกเร็วๆแน่
เออ
ไม่ต้องห่วงเลย
<laughs>
ๆไม่ต้องห่วง
พี่แอน
นั่นแหละนั่นแหละก็ก็ก็เป็นผลดีมาจากการออกกำลังมั้งผมไม่รู้เหมือนกันนะน่าน่าจะน่าจะเกี่ยวแล้วก็เราก็
เลย
เออ
ทานพวกวิตามินแล้วก็พอถึงวันไปตรวจจริงๆก่อนไปตรวจจริงๆเราก็ดูแลตัวเองมาระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอไปตรวจปุ๊บทุกอย่างมันดีหมดเลยครับอืมจริงๆหมอก็บอกว่า
อ่า ฟิตทั้งคู่
แบบเนี้ยไม่ต้องเก็บก็ได้นะเพราะว่ายังแข็งแรงอยู่แต่อนาคตถึงที่บอกไปอีกสองปีเราก็ไม่รู้ว่า
ได้
มันจะเป็นยังไงเราอาจจะทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอในตอนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บตอนที่มันสมบูรณ์ที่สุด
หรือว่า
แต่
ไว้ก่อน
เอาไว้
เก็บไว้มี
มากแต่
เป็นแผนเอาไว้เป็นแผน
เยอะๆ
ใช่ฮะ
เก็บไว้มีเยอะๆนี่เหรอ
อืม
หลายๆคน
<laughs> ตั้งใจไว้แล้วครับตั้งใจไว้แล้วก็
กี่คน
เอากี่คนดี
คนเดียวคนเดียว
อ๋
คนเดียว
เอาคนเดียวพอ
อ
แต่แต่ก็จะ
มันเป็นแผนสำรองเพราะถ้าทำจริงก็คือธรรมชาติเท่านั้น
ใช่ก็ก็ก็คุยกันอยู่ใช่น้องก็แบบหรือยังไงหรือยังไง
เออ
หรือยังไง
เริ่มเมื่อไหร่
อะไรเงี้ย
เออ
ผมก็
อยากรู้
อ่านะอ่าเก็บไว้ก่อนแล้วเรื่องยังไงค่อยว่ากันอีกที
อ่า
ให้อุ่นใจใช่ไหมคะ
ให้อุ่นใจใช่ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวนี้
อืม
อะไร
เทคโนโลยีมัน
ล้ำสมัย
ดีจริงๆครับล้ำล้ำ
แต่พี่แอนบอกว่าเขาจะไม่รับขวัญอะไรทั้งสิ้นแล้วนะ
เขาบอกให้ไปเยอะแล้วเขาบอกว่าเรารวยกว่า
เขาให้ไปเยอะแล้วเขาบอก
หมดตัวหมดแล้ว
เขาอีก
อุ้ยพี่แอนเอาอะไรมาพูด
บอกว่าพี่แอนพูดคำนี้ว่าสองผัวเมียรวยกว่าพี่อีก
ไม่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 เชื่ออย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขาครับครับพี่แอนก็นะ
เออ
ต้องรับขวัญเท่าไหร่
ต้องรับขวัญหนัก
ยังไงยังไงก็ต้องรับใช่ไหม
รับละครก่อนตอนเนี้ย รับละครก่อนพี่แอนเอาผมไปเล่นละครนะครับ คิดถึงแล้วไม่เจอนาน
เออ
อืมอืม
โอเคไหม
โอเคขอบคุณค่ะ